วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ อธิบดีกรมที่ดิน เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีรับมอบโล่ และตรารับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมคอนเวนชั่น อาคารคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ โรงแรมรามาการ์เด้น กรุงเทพมหานคร จากการประกาศผลของคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ราชการสะดวก เรื่องรับรองมาตรฐานการให้บริการศูนย์ราชการสะดวก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีสำนักงานที่ดินที่ผ่านการรับรองในระดับก้าวหน้า จำนวน สอง สำนักงานได้แก่ สำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรี และสำนักงานที่ดินจังหวัดสระบุรี และระดับพื้นฐาน จำนวน เก้า สำนักงานได้แก่ สำนักงานที่ดินจังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาสันกำแพง สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาสันทราย สำนักงานที่ดินจังหวัดน่าน สำนักงานที่ดินจังหวัดพะเยา สำนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์สาขาหล่มสัก สำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาวังเหนือ และสำนักงานที่ดินจังหวัดสุรินทร์ ศูนย์ราชการสะดวก หรือ Government Easy Contact Center จี อี ซี ซี เป็นหน่วยงานให้บริการประชาชนที่มุ่งเน้นการอำนวยความสะดวก โดยมีมาตรฐานระบบงานเชื่อมโยงการทำงานร่วมกัน ส่งมอบบริการด้วยใจ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็ว และเข้าถึงง่าย ประชาชนมีความพึงพอใจต่อบริการของภาครัฐ กรมที่ดินได้ตอบสนองนโยบายของรัฐบาล โดยได้กำหนดนโยบายให้ทุกสำนักงานที่ดิน ปรับปรุงสำนักงานเข้าสู่มาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก โดยได้จัดทำโครงการ หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง สำนักงานที่ดิน หนึ่ง ศูนย์ราชการสะดวก เพื่อให้ประชาชนที่เข้ามารับบริการ ได้รับความสะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงง่าย ภายใต้สามหลักการคือ หนึ่ง สถานที่ต้องเข้าถึงง่ายและสะดวกในการติดต่อ ไม่สร้างภาระให้แก่ประชาชน สอง บุคลากรมีจิตบริการ การบริการมีคุณภาพและประสิทธิภาพ และ สาม งานที่ให้บริการต้องตอบสนองความต้องการ ขั้นตอนการขอรับบริการไม่ยุ่งยาก ไม่ซับซ้อน มีความง่าย และมีมาตรฐานในการบริการประชาชน